Bitcoin ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์กลายเป็นหลักยึด ทั้งพรีเมียม ปริมาณการใช้งานและการ stake ต่างส่งสัญญาณเชิงบวก ทรัมป์ไฟเขียวให้ GDP ขึ้น Blockchain นี่จะเป็นการปฏิวัติเรื่องความโปร่งใส หรือแค่โชว์ทางการเมืองกันแน่ Metaplanet ตั้งเป้าถือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin ทั้งหมดจริง หรือกำลังจะสร้างบทบาทเป็นธนาคารกลางนอกระบบ NFT ตัวท็อปแผ่ว แต่ Ethereum ยังยืนหนึ่ง ขณะที่ Base พุ่งแรง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความมั่นใจมาจากไหน สาม โปรเจกต์ดังหนุนหลังการพุ่งของ Base NFT คือศักยภาพจริงหรือแค่กระแสชั่วคราว เอ็ม เอส แอล เพิ่งเปิดได้แค่ สอง เดือน แต่เสียผู้บริหารไปแล้ว สาม คน เงินของ Mark Zuckerberg จะปั้น General AI ได้จริงหรือไม่ Sam Altman ออกมาจวกเรื่องแย่งตัวคนเก่ง และห้องแลบ เอ ไอ ของ Meta จะยังไปต่อได้อีกนานแค่ไหน รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV_Thailand วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันครับ ตอนนี้สัญญาณใหม่เริ่มมาให้เห็นแล้วครับ เพราะดัชนี Coinbase Premium ได้กลับมาสู่โซนบวกอีกครั้ง หรือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ราคาซื้อขาย Bitcoin ในอเมริกาบน Coinbase สูงกว่าตลาดอื่นๆครับ ซึ่งก็แปลว่าทางนักลงทุนรายใหญ่และสถาบันต่างกำลังเข้ามาเก็บเพิ่ม โดยที่ผ่านมาครับ Bitcoin ได้ทดสอบแนวรับที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้มันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เพราะ Coinbase ครับถูกมองว่าเป็นสนามหลักของสถาบันในอเมริกา เวลาพรีเมียมเปลี่ยนทิศมันก็มักจะนำตลาดหนึ่งก้าวเสมอครับ โดยในครั้งนี้พรีเมียมที่ฟื้นขึ้นมามันอาจจะหมายถึงสถาบันครับที่กำลังเข้ามาเก็บแบบเงียบๆตอนที่ราคาต่ำ บวกกับปัจจัยมหภาคครับทั้งที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะประกาศอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน และในตอนนี้นะครับตลาดก็ให้น้ำหนักถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับว่าจะลดดอกเบี้ย ซึ่งถ้าเป็นจริงเงินจะไหลเข้าตลาดและเป็นผลบวกต่อ Bitcoin โดยตรงครับ ซึ่งเมื่อรวมกันทั้งพรีเมียมที่กลับมาบวกและการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยก็เหมือนมีแรงหนุนฝั่งขาขึ้นระยะสั้นอย่างชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนอย่าแปลกใจนะครับถ้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์จะกลายเป็นแนวรับสำคัญของรอบนี้ เวลาที่เรามองราคา Bitcoin อย่ามองแค่กราฟของราคานะครับ แต่ให้ดูจำนวน address ที่ใช้งานจริง เพราะมันเป็นตัวชี้วัดสำคัญครับ และในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาต่างก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตัวเลขนี้แทบจะเคลื่อนไหวคู่กับราคาเลยครับ โดยในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบหก ก็ค่อยๆขึ้นไปด้วยกัน ปี สองพันสิบเจ็ด กระทิงวิ่งถึงยอดทั้งราคาและ address ต่อมาในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ตลาดหมีก็ได้ร่วงลงพร้อมกันครับ พอมาในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ และในปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดก็แผ่วลงครับ ทั้งราคาและ address ได้ตกลงพร้อมกัน แต่ในรอบนี้มันต่างออกไปครับ เพราะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า จำนวน address ที่ใช้งานจริงยังคงอยู่ในระดับสูงที่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้าน และไม่เคยหลุดทั้งที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระทิงเต็มตัว ซึ่งในตอนนี้ครับมีอยู่ราวๆ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน address ที่ใช้งานจริง ในขณะที่ราคา Bitcoin ครับอยู่แถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ แม้ว่าตัวเลข address จะไม่ได้วิ่งขึ้นตามราคาแบบเป๊ะๆนะครับ แต่การที่ยังรักษาระดับสูงได้ก็แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรครับ แต่มันแปลว่ามีผู้ใช้งานจริงที่คอยหนุนอยู่ด้วย ซึ่งพอแบบนี้ครับราคาย่อมันก็จะฟื้นตัวได้ง่าย และถ้าความเคลื่อนไหวยังมั่นคงอยู่ ก็มีโอกาสดันไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ดอลลาร์ได้ครับ แต่ถ้าจำนวน address ร่วงลงมาอีก มันก็อาจจะต้องย่อตัวไปทดสอบที่ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ดอลลาร์อีกครั้งครับ โดยสรุปก็คือระยะสั้นออกแนวกลางๆ แต่ในระยะยาวตัวเลข address ที่ใช้งานจริงคือหัวใจหลักของตลาดกระทิงครับ ข้อมูลล่าสุดได้เผยครับว่ามีการ stake ETH ไปแล้วกว่า สามสิบหกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นหนึ่งในสามของเหรียญที่หมุนเวียนในตลาดครับ ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดใหม่ และที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ราคาจะร่วงลงแรงนะครับ แต่ปริมาณ stake ไม่ได้ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งก็แปลว่ามีความเชื่อมั่นในระยะยาวที่คอยรองรับ ยิ่ง stake มาก เหรียญที่เหลือยิ่งหมุนเวียนในตลาดก็ยิ่งน้อยครับ ทำให้อุปทานถูกบีบจนราคาได้แรงหนุน ซึ่งในรอบนี้ครับ ETH ได้กลับมายืนอยู่เหนือ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ แถมกับสถิติการ stake ที่สูงขึ้น ทำให้มันกลายเป็นวงจรบวกครับที่พอราคาขึ้น ETF และนักลงทุนสถาบันต่างก็สนใจจะเข้ามา เหรียญก็ถูกล็อกเพิ่ม ซึ่งจะทำให้ราคาถูกดันขึ้นไปอีกครับ โดยในตอนนี้กองทุน ETF ที่ถือ Ethereum มีมูลค่ารวมทะลุ สามแสนล้านดอลลาร์ไปแล้วครับ และแม้แต่ BlackRock ก็เพิ่มพอร์ตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ ETH ถูกวางเป็นทั้งสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทน และยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเครือข่าย Blockchain ในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันค่อนข้างต่างจาก Bitcoin ครับที่พึ่งแรงซื้อขายอย่างเดียว เพราะ Ethereum กำลังใช้การ stake และการเข้าสู่สถาบันมาลดอุปทานในตลาด ทำให้มันหายากขึ้นเรื่อยๆครับ และยืนหนึ่งในเรื่องของโลก Tokenization DeFi และเงินสถาบัน ซึ่งในระยะยาวครับการเติบโตของ Stake ก็อาจจะเป็นตัวจุดชนวนนะครับให้ Ethereum เข้าสู่ตลาดกระทิงรอบใหม่ครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในโลกคริปโต Blockchain และเหมืองขุดในช่วงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด กลุ่มทรยศทั้ง แปด หรือ Treacherous Eight แห่ง Silicon Valley ไม่ทนต่อการบริหารแบบเผด็จการของเจ้านายตัวเองครับ จึงได้แยกตัวนะครับออกมาก่อตั้ง Fairchild Semiconductor ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนั้นครับไม่เพียงแต่จุดไฟให้ Silicon Valley นะครับ แต่ยังเป็นจุดกำเนิดของ Intel Sequoia Capital และเป็นประตูสู่ยุคทองแห่งนวัตกรรมเทคโนโลยีของอเมริกาครับ และพอมาถึงวันนี้ก็ถึงคิวของ Big Eight ของทำเนียบขาวครับภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้เตรียมจะเขย่าโลกคริปโตนะครับ โดยที่หลังจากยุคไบเดนที่กฎระเบียบเข้มงวดและบีบรัดอุตสาหกรรมมาโดยตลอด ท่าทีในยุคของทรัมป์กลับตรงกันข้ามครับ เพราะเขานะครับได้เป็นมิตรต่อโลกคริปโตแถมยังได้ผลักดันนโยบายอย่างแข็งกร้าวครับ รวมไปถึงทีมที่ปรึกษาคริปโตที่เขาคัดเลือกก็ล้วนแต่เป็นผู้สนับสนุนสายแข็งที่กล้าชนกล้าพูดตรงๆ ซึ่งก็ได้ทำให้เทคโนโลยีและการเมืองกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่แยกจากกันได้ยากครับ และสัญญาณล่าสุดจากทำเนียบขาวนี้ไม่ใช่เพียงแค่ถ้อยแถลงการทางการเมืองนะครับ แต่มันอาจจะเป็นโครงสร้างความเชื่อมั่นระดับโลกในคำถามใหญ่หนึ่งข้อครับ นั่นก็คือข้อมูลจากรัฐบาลยังน่าเชื่อถืออยู่ไหม
ฮาวเวิร์ด ลุตนิก รัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐ ประกาศในการประชุมคณะรัฐมนตรีของทรัมป์ว่า กระทรวงพาณิชย์เตรียมนำข้อมูลเศรษฐกิจหลักขึ้นบน Blockchain โดยให้เหตุผลว่า เพราะคุณคือประธานาธิบดีสายคริปโต ซึ่งทรัมป์ก็พยักหน้าอนุมัติทันที โครงการนำร่องจะเริ่มจากข้อมูล GDP โดยอาศัยความโปร่งใสและความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ของ Blockchain เพื่อสร้างช่องทางเผยแพร่ข้อมูลที่เปิดกว้างและตรวจสอบได้ ในระยะยาวอาจขยายไปยังดัชนี ซี พี ไอ ข้อมูลการจ้างงาน ตัวเลขขาดดุลการค้า และท้ายที่สุดคือครอบคลุมทั้งระบบสถิติของรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาที่เรื้อรังมายาวนาน เรื่องการรายงานล่าช้า ความน่าเชื่อถือ และการแทรกแซงทางการเมือง
The Department of Commerce is going to start issuing its statistics on the blockchain because you are the crypto president, and we are going to put out G D P on the blockchain so people can use the blockchain for data distribution, and then we're going to make that available to the entire government so all of you can do it. We're just ironing out all the details so we can do it.
ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่า ระบบดังกล่าวจะใช้ Ethereum Bitcoin Sidechain หรือเครือข่าย Blockchain เฉพาะของรัฐบาล นักวิเคราะห์ในอุตสาหกรรมมองว่า การเลือกใช้ Blockchain สาธารณะ ก็สามารถอาศัยโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมแล้วได้ แต่หากเป็น Blockchain สมาคม ก็น่าจะนำโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านไอทีและการเงิน แม้รายละเอียดจะยังไม่ได้ข้อสรุป แต่สิ่งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ Blockchain ถูกกำหนดบทบาทให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลระดับชาติ หากนำไปใช้งานจริง ก็จะช่วยเสริมความน่าเชื่อถือของสถิติทางการ และอาจกลายเป็นมาตรฐานอ้างอิงด้านธรรมาภิบาลในระดับโลกได้
ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ลุตนิกเป็นคนนอกวงการ เว็บ ทรี นะครับ เพราะบริษัทของเขาอย่าง Cantor Fitzgerald ก็ได้มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับ Tether ครับ เพราะพวกเขาครับไม่เพียงแค่ทำหน้าที่ดูแลสินทรัพย์สำรองพันธบัตรสหรัฐส่วนใหญ่ของ Tether เท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ทุ่มเงินกว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อเข้าซื้อหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ซึ่งก็กล่าวได้ครับว่าเขาผูกพันกับโลก Stablecoin อย่างแน่นแฟ้นอยู่แล้ว โดยถ้าหากเรามองในเชิงบทบาทนะครับ หน่วยงานกระทรวงพาณิชย์ก็รับผิดชอบดูแลชุดข้อมูลหลัก อย่างการตรวจสอบสำมะโนประชากรและ GDP อยู่แล้ว ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับก็ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เปิดเผยอย่างโปร่งใส และเข้าถึงได้โดยสาธารณะ และในตอนนี้ครับเมื่อมีการเร่งผลักดันให้ย้ายข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาบน Blockchain จึงได้เกิดการตั้งคำถามครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการยกระดับเชิงระบบจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่การแสดงทางการเมืองเพื่อสร้างภาพลักษณ์มือโปรคริปโตกันแน่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอย่างไรครับ เรื่องนี้ก็คุ้มค่าที่จะเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ ช่วงนี้การสะสมคริปโตโดยบริษัทต่างๆ พุ่งทะยานแบบสุดขีดครับ BitMine ได้ถือครอง ETH แล้วถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านเหรียญ มูลค่าราว สี่จุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคลัง ETH ยักษ์เลยครับ ส่วน SharpLink Gaming ก็ไม่ได้ยอมแพ้ครับ ได้ทุ่มไปกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ซื้อ ETH ส่วนในด้านของ Bitcoin ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมครับ พอได้มีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งรวมตัวกันถือครอง Bitcoin รวมมูลค่ากว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของอุปทาน Bitcoin ทั้งหมดครับ ซึ่งเมื่อการกักตุนของบริษัทพุ่งขนาดนี้ Metaplanet จากญี่ปุ่นก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ครับ พวกเขาจึงได้ทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เพราะกลัวว่าจะพลาดโอกาสตอนที่ตลาดกระเตื้องครับ
บริษัทลงทุน Metaplanet อนุมัติแผนระดมทุนต่างประเทศมูลค่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ โดยประมาณ แปดจุดสามห้าร้อย ล้านดอลลาร์ จะถูกนำไปซื้อ Bitcoin แผนนี้จะออกหุ้นเพิ่มไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านหุ้น ทำให้หุ้นหมุนเวียนเพิ่มจาก เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านหุ้น เป็นราว หนึ่งจุดสองเจ็ด พันล้านหุ้น ราคาหุ้นจะถูกกำหนดในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายน ก่อนจะดำเนินการชำระเงิน หุ้นที่จะออกในครั้งนี้ มุ่งเป้าไปที่นักลงทุนสถาบันต่างประเทศ ที่ไม่ได้จดทะเบียนภายใต้กฎหมายหลักทรัพย์ปี หนึ่งเก้าสามสาม และจะไม่เสนอขายสาธารณะในสหรัฐอเมริกา
His you know, vision on how a listed company can, can pivot um, and embrace Bitcoin in a way that um, wasn't possible in the past. And so that really gave me the inspiration to, to pivot out of the hotel business, um, which was already struggling. So there wasn't really much of a choice, but there were many directions that we could have taken. And um, the decision to adopt Bitcoin as our you know, core treasury asset has been an absolute game changer for us over the past year.
Metaplanet ได้ถือครอง Bitcoin อยู่แล้วนะครับกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด BTC มูลค่าประมาณ สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ แต่ก็น่าจะยังไม่เพียงพอครับ เพราะจากเงินทุนใหม่กว่า แปดร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ จะถูกใช้ซื้อ Bitcoin ต่อไปครับ ในขณะที่อีก สี่ร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ จะนำไปใช้ในธุรกิจใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการขายออปชั่นแบบ Cover Call บน BTC ซึ่งก็เหมือนกับการกัก BTC พร้อมกับเก็บค่าเช่าครับ และในตอนนี้ก็ได้เริ่มสร้างกำไรแล้วซึ่งนี่ครับเป็นเพียงแค่ก้าวแรกของกลยุทธ์ใหญ่ของพวกเขา พอในช่วงก่อนหน้านี้ครับ Metaplanet เคยได้ดำเนินแผน ยี่สิบเอ็ด ล้าน และแผน ห้าร้อยห้าสิบห้า ล้าน โดยมีเป้าหมายครับที่จะสะสม Bitcoin ให้ครบ สองแสนหนึ่งหมื่น BTC ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเทียบเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดครับ ซึ่งความทะเยอทะยานนี้ครับก็ได้ทำให้พวกเขาเป็นเหมือนทูตเสรีของ Bitcoin โดยเงินทุนมูลค่ามหาศาลที่ไหลเข้ามา ราคาของ Bitcoin ก็ย่อมจะได้รับผลกระทบครับ และก็มีโอกาสที่จะผลักดันให้ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ครับ ถ้าจะพูดถึงเจ้าใหญ่ในวงการ เอ็น เอฟ ที ก็ต้องยกให้ Ethereum ครับ เพราะในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ปริมาณการซื้อขายได้พุ่งขึ้นไปถึง สี่ร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ และครองอันดับหนึ่งแบบมั่นคงเลยครับ แต่เหล่าบรรดา Blue Chip NFT กลับเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่ยากลำบากครับ ไม่ว่าจะเป็น CryptoPunk Pudgy Penguin Moonbirds Base หรือ Lil Pudgy โดยถึงแม้ว่ารวมกันจะทำยอดเทรดได้กว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ Floor Price กลับได้ร่วงลงมาอย่างหนักครับ บางตัวถึงขั้นหล่นไปเป็นเลข สอง หลักติดต่อกัน และมีเพียงแค่ CryptoPunk ครับที่ยังพอประคับประคองเอาไว้ได้ โดยที่ราคายังร่วงไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่หลายคนก็เริ่มบ่นครับว่า Blue Chip ไปไม่รอดแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่า Layer ทู ของ Ethereum อย่าง Base กลับได้พุ่งแรงแบบไม่หยุดเลยครับ และก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นม้ามืดที่ได้เปิดเส้นทางใหม่ได้อย่างน่าจับตามองครับ
ตามข้อมูลจาก DappRadar ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ปริมาณการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที บน Base ซึ่งเป็นเครือข่าย Layer ทู ของ Ethereum พุ่งขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แตะที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยผลงานนี้ทำให้ Base สามารถแซงหน้า Immutable ซี เค อี วี เอ็ม และ Solana ขึ้นไปครองอันดับที่ สาม ของโลก ในตารางปริมาณการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ได้สำเร็จ
Originally, when he came to me, he, he asked for a billion dollars and sixty headcount, and he had this <laughs> giant vision. I was like, let's, you know, usually innovation happens with small teams, right? Two,
Constraints.
two pizza teams, exactly.
Yeah.
Breeds, breeds uh, innovation, so breeds creativity. So he started with like three to five people on Base Chain,
Yep.
got that to be the number one L two. I'm thinking, okay, this is pretty good.
การเติบโตในครั้งนี้มาจาก สาม โปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ดาวรุ่ง ได้แก่ GetBase ดี เอ็กซ์ Terminal และ BaseStyle ที่มียอดซื้อขายรวมกันกว่า ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ คิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณทั้งหมด เป็นการจุดกระแสความร้อนแรงให้ตลาดคอลเลกชันดิจิทัลบนเครือข่าย Base และเร่งให้มันก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในระบบนิเวศ เอ็น เอฟ ที
ตอนนี้ตลาด เอ็น เอฟ ที แข่งกันอย่างดุเดือดครับ แต่อันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็น Ethereum ส่วนอันดับที่สองคือ Polygon ครับ ที่มียอดเทรด สามสิบ วันอยู่ที่ หกสิบสองจุดสองเก้า ล้านดอลลาร์ แถมโตขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พอได้ Courtyard เอ็น เอฟ ที คอยหนุนหลัง แต่ในรอบนี้ม้ามืดอย่าง Base กลับพุ่งทะยานขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามได้สำเร็จครับ ซึ่งแสดงให้เห็นครับว่าแม้เป็น Blockchain ใหม่ แต่ถ้าเทคโนโลยีแน่น ระบบนิเวศแข็งแรง ก็มีสิทธิ์ที่จะแทรกเข้ามาในสมรภูมิ เอ็น เอฟ ที ได้เหมือนกันครับและก็ไม่ใช่แค่ เอ็น เอฟ ที เท่านั้นนะครับที่มาแรง เพราะทั้งระบบนิเวศของ Base ก็เรียกได้ว่าร้อนแรงสุดๆครับ พอในรอบ สามสิบ วันที่ผ่านมาได้มีการประมวลผลธุรกรรมไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านรายการ และมียอดเทรด DApp ทะลุ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้ว ซึ่งมันก็ได้เกิดคำถามที่ตามมาครับว่า นั่นคือความร้อนแรงในครั้งนี้ จะเป็นเพียงแค่ไฟวูบเดียว หรือจะยืนระยะได้ยาวจริงๆ Meta เรียกได้ว่าช่วงนี้ทุ่มงบไม่อั้นครับ โดยที่ล่าสุดได้ประกาศเพิ่มงบลงทุนในปี สอง พันยี่สิบห้า ขั้นต่ำที่ หกหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ และสูงสุดที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ โดยมุ่งเน้นครับไปที่การดึงดูดบุคลากร สร้าง Data Center และลงทุนด้านพลังงานเป็นหลัก ซึ่งไฮไลท์ที่สำคัญครับก็คือ เอ็ม เอส แอล ที่เป็นห้องวิจัยปัญญาประดิษฐ์สุดล้ำที่มาร์ค Zuckerberg หวังจะใช้เป็นอาวุธเด็ดเพื่อบุก เอ จี ไอ แต่เพิ่งเปิดได้แค่ สอง เดือนครับ นักวิจัยแกนหลักก็กลับทยอยลาออก ทำให้แผนใหญ่ของพี่มาร์คสะดุดในทันทีครับ และก็ยังคงไม่แน่ชัดว่า Meta จะใช้เงินถมเพื่อพิชิต เอ จี ไอ ได้จริงหรือไม่ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ
Meta เอ็ม เอส แอล ซึ่งเพิ่งก่อตั้งในไตรมาสแรกของปีนี้ ต้องเผชิญกับการสูญเสียบุคลากรสำคัญอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาเพียง สอง เดือนหลังเปิดดำเนินการ มีนักวิจัยระดับแกนหลักอย่างน้อย สาม คนตัดสินใจลาออก ได้แก่ เอวี่ เวอร์มา และ อีธาน ไนฟ์ ที่กลับไป OpenAI รวมถึง ริชาร์ด เอกาวอล อดีตทีม Google Brain และ DeepMind ก็เลือกเดินออกไปเช่นกัน
And we're told that Zuckerberg at that time really said, okay, I need to be heavily involved. I need to go out and recruit these people myself to get the absolute best talent. And that is what he has spent his last two months doing, literally hosting people at his homes in Palo Alto and Lake Tahoe to try and close these deals and sign these, these A I experts and scientists.
ที่น่าจับตามองคือ Sam Altman ซี อี โอ ของ OpenAI ที่เคยออกมาโจมตีการดึงตัวบุคลากรอย่างรุนแรงของ Meta อีกทั้งยังมีการวิเคราะห์ว่าการที่ ริชาร์ด เอกาวอล ต้องอยู่ในแคนาดา ขณะที่ทีมวิจัยหลักของ Meta อยู่ที่เมโลปาร์ค รัฐแคลิฟอร์เนีย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจลาออก การสูญเสียบุคลากรแกนหลักครั้งนี้ ย่อมสร้างเงาครึ้มต่อแผนการบุก เอ จี ไอ ของ Meta อย่างไม่ต้องสงสัย
Meta เอ็ม เอส แอล ได้อวดครับว่าได้รวบรวมเหล่าสมอง เอ ไอ ที่เก่งที่สุดในโลกไว้ในที่เดียวกัน แต่ปัญหาที่ตามมาคือเมื่อมีคนเก่งเยอะมันก็มักจะตามมาด้วยปัญหาที่เยอะเช่นกันครับ และ Los Angeles Times ก็ได้เปรียบเลยครับว่ามันเป็นเหมือนไฟไหม้คอกวัวชัดๆ ที่ทุกคนต่างคิดว่าตัวเองถูก มีทฤษฎีมากมายจากหลายสำนัก และถกเถียงกันเรื่องจุดเน้นงานวิจัยกันแบบไม่หยุด และที่ยิ่งไปกว่านั้นครับคือในต้นเดือนสิงหาคม Meta ยังได้ระงับการรับสมัครพนักงานในแผนก เอ ไอ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนจากการขยายอย่างบ้าคลั่งไปเป็นการรวมศูนย์ภายในแทนครับ ซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับก็จะช่วยประหยัดต้นทุนบุคลากรได้ในระยะสั้น แต่ถ้าไม่มีระบบตัดสินใจที่ชัดเจน บุคลากรระดับหัวกะทิก็อาจจะลาออกในทันทีครับ ซึ่งในขณะนี้ Meta ได้พยายามใช้พันธมิตรภายนอกมาเติมเต็มช่องว่างด้านเทคโนโลยี แต่คำถามก็คือพวกเขาจะดึงทรัพยากรภายนอกเหล่านี้มาใช้กับสินค้าของตัวเองได้ทันใจหรือเปล่า ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ
ตามรายงานของ The Wall Street Journal มีผู้ใช้งานไปปรึกษา ChatGPT เมื่อรู้สึกเครียดหรืออารมณ์พัง OpenAI จึงประกาศอัปเกรดให้ เอ ไอ เข้าถึงอารมณ์ได้ดีขึ้น ลดความเย็นชาลง และเพิ่มความเป็นมิตรเหมือนคนจริงๆ Tether พิมพ์ ยู เอส ดี หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Circle ตามมาติดๆ ด้วย ยู เอส ดี ซี สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ในเดือนที่ผ่านมา ทั้งสองบริษัทปล่อยเหรียญรวมกัน แปดจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์ เรียกได้ว่าแทบจะกลายเป็นเครื่องพิมพ์เงินเวอร์ชันคริปโตเลยทีเดียว ตามรายงานของ Reuters ByteDance ตั้งราคามูลค่า TikTok ไว้ที่ สามร้อยสามสิบ พันล้านดอลลาร์ แต่ในสหรัฐอเมริกายังทำกำไรไม่ได้ แม้จำนวนผู้ใช้งานจะพุ่งสูงสุดก็ตาม รายได้กลับยังไม่เกิดตามมา รัฐมนตรีคลังของสหรัฐเบสเซนต์ประกาศว่ากำลังคัดเลือกผู้สืบทอดตำแหน่งประธาน Federal Reserve และจะสัมภาษณ์ผู้สมัครด้วยตัวเอง สรุปง่ายๆคือใครจะได้เป็นหัวเรือเฟด ตอนนี้เข้าสู่รอบสัมภาษณ์แล้ว KuCoin ร่วมมือกับพันธมิตรไทยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม กลายเป็นแพลตฟอร์มแรกและแพลตฟอร์มเดียวของโลก ที่รองรับโครงการ G-Token ประวัติศาสตร์ของไทยถือว่าเป็นการชิมปูตัวแรกในตลาดนี้
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมทุกข่าวสารครับที่มีคุณค่าในวงการคริปโต Blockchain และเหมืองขุดซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกรวมไปถึงรายการ Investor Code ครับพอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุนรวมไปถึงธุรกิจที่เปลี่ยนโลกแล้วทุกคนอยากจะให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใครคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและถ้าทุกคนคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าอย่าลืมกดแชร์และกดติดตามครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับแล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ